นี่เสื้อฟ้าๆดินี่ สายเกียนเขา
เจอแท้มาดี วางไว้รวด
เสื้อฟ้า <laughs> นี่น้องนมเราก็เป็นหัวเครื่องเหมือนเดิม สบายใจ ไฟรี่ลงใส่นี่ไฟรี่ ลงใส่
จัดอันดับบ่เนี่ย
จัด
ตัว
ลงใส่ดิ <coughs> ลง power ก็ได้
ไป เพอเวอร์
power เกือบเวอร์เกือบ
ไอ้บ่อยากเชื่อสายตา มันฮอดแล้วเด้อนั่นเจ้าไปลงฟังทั้งพุ่นเด้อไกลๆ
ยัดบ่บ่ยัดมันบ่
งัดจังไดเขาได้ปืนมาแล้ว
ไปไป
เอ้ยมีตัวลงน้ำข่อยอีหลี่
อย่าไปหยานะ
โอ้ยข้ายังลงบ่ได้
โอ้ยหามเอ้ยหมอบบ่ทัน
เอาเจียนลัง
หมอบบ่ทันวะ
ช่วยไป ครับ
คำเนี้ยผมคำเนี้ย
ดีโฮมเลนนะ
เดี๋ยวผมไม่มีปืน
คำเนี้ยคำเนี้ย มาคำก่อน
โอ้ยปืนเกิดจะมันอึด
โอเค
ได้ปะ
ว่าท่านนี่ปืนคือกันนี่
อย่าบ่มี
เฮ้ยว่าท่านนี่ปืน มาทางหลังกันเลยวะ <coughs> ยิงก็ยิงไป
เหมือนยิงนะ
มาได้ปืนแล้ว
คุมเชิงไว้คุมเชิงไว้
ผมเสื่องไว้ กำลังไป กำลังไป
บ่กินไอ้ง่ายหรอกบ่ครับ
กำลังไป
ไอ้เกิดก่อนตัวหลายปีอยู่
เบอร์ เออ มา
ยาก็บ่มี
อยู่หน้าข่อยเลยทั้งสองตัวเลยระวังเด้อ
เจอรอยนัดแทะ
แม่น
โอเค โอ้ย
เอ้า
ยัดด่าว่าไรเลย
โอ้ย กระสุนเบิด
เอ้ย
ไผบ่มียาเนาะ
ความหวังเดียวของเรา
ไปชุบแล้วนะ
เออ
โอเค
เดี๋ยวเมียนมันเบิดตีนะ นี่หอมยื้อไว้เด้อ
<laughs>
แล้วค่อยโดดลงไปซอย สวย
ไว้
น้ำมันน้ำมัน โอ้ยข่อยบ่มียาเปล่า
น็อก
เลียด เอาไว้
เบิด
เออโห
สวย
เออ
เบิดแท้ปะ
เออ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
โอ้
โอ้มันมาซุบกันอยู่เสาวะ
บ่แค่นี้เด้อ
แม่นตีเดียวกันบ่วะ
บ่รู้
ออดว่าซั่น
นะคุณ
ออด
ออด
ตี้จ้ะ
ออด
ออดออดจะกินเกรด
I'm recalling a teammate.
<laughs>
Thanks.
มาแล้วมาแล้ว
เทือนหลายคือว่าซื้อหวด
มันอยู่หม้องนี้เลย
มันเหลือตัวหนึ่งฝ่ามาเด้อมาเอามันเลยนี่
เออไป
โอเค
ดันหลังเฮา
กำลังไป
ดันไปเฮา
อยู่กับเจ้าว่าคืออยู่
เติด
แม่น
คนละตึก
มันอยู
บ่
มันอยู่วางไหน
อยู่ข้างๆกันนี่แหละเดี๋ยวนั่นดิมันยิงอยู่ไหนเห็นปะ นั่นนะ
โอเคมาแล้ว
มันยิงกับบอทอยู่นะ
บอทหรือเปล่า
บอทยิงกับบอทยิงกับบอท สวย
อันนี้บอท เอาปะดันซอยปะ
บ่รู้วะมันอยู่ไสดีปัญหา
ใส่มันอยู่ใส่
มันบ่เห็นมันติ
ฮึบ ฮึบ
เห็นบ่ไผอยู่เทิง
มันยิงกูคักแท้
มาอยู่
ใส่ล่ะ
มาอยู่
น่าสิถอยไปชุบละมั้ง
แลนเอาแล้วนะหาดแล้วนะปะ
ขาดเจ้าไป
อยู่แถวนี้ละมาตามมาข้าพเจ้าตามมา ฮึบฮึบฮึบ
ตามมารถไฟ
เอาคือบ่เห็น
บ่อยู่แล้วปาน บ่น่าอยู่ล่ะบ่อยู่ล่ะไปเก็บของก่อน
อ๋อ มาเอาของ
เบิ่งมันสิโดดมานี่บ่นี่ปัญหามันนะ
โดดมาเท
AK คืออยู่พี่เบิดเด้อ ปืน
อยู่เทิงนี่บ่ แม่นเว้ย เป็นเล็กๆเลิกๆเว้ย เอา M4 ตัวนี้
คูณ3นำเด้ออยู่นี่เด้อไปอยากได้
<coughs> เดี๋ยวหมองจะซุบเจ้าของก่อน
150นัดก็มีเด้อข้างล่าง
ตายคอรอ เอ้ย เบิดแล้วเนาะ
เบิดยังคู่ได้หยังจากเจ้าเลย นี่ลูกเขียวนี่เพียบเลยนี่
เอ้ย
สวยสวย
ศพข่อยตัวนี้
บายใจ
ไปเอาไปหาหน่อยโอ้ยหานม
เอาอีกล่ะ มันน่าโกรธไหมล่ะ
เอ้ ย
น้องนมมันน่าโกรธไหมอ่ะพี่ว่าไม่ พี่รับไม่ได้
แต่ตะ
พี่รับไม่ได้อ่ะ
ทำไมล่ะ
เล่นกับน้องนมจะไปเรียกงอย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เสียใจไหม
เขาชินแล้วล่ะตอนนี้เจ็บช้ำระบมมากเหลือเกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
พี่โกรธจนมือสั่นนะเนี่ย เอาอยู่หนองบุ้งหรือว่า
เอาเขาออกจากหัวฉันที เอาเขาออกจากหัวฉันที
คนไม่สำคัญเนี่ยจำชื่อยังไม่ได้เลย
คุณคือคนสำคัญ
ที่จำชื่อไม่ได้
เว้ยเว้ยแคปการ์ด
โน
แคปการ์ดยิงอ่ะ
<coughs> ขามัน
เอามัน
อย่าเพิ่งบอกว่ามันโหดถ้าบ่ทันเจอ เสี้ยนหลัง
หยุดแลนอยู่ร้านค้าเด้อ
เฮ้ย โอ้
ซื้อของอยู่
Enemies ahead!
ซื้อของอยู่ซื้อของอยู่
นมไปไหนพี่ไปด้วย
โอ้ย
นมจะขับ
ขับเลยปะ
น้องพี่ขับอ่ะ
ก็ขับไม่ได้ละมันบั๊ก
จอดนี่ก่อนไหมล่ะ
ได้ได้ได้
ไหนมันอยู่ไหน
กำแพงกำแพง
กำแพงไหน
กำแพง
Enemies ahead!
กำแพงร้านค้านะ สองตัวได้อยู่นี่
กำลังส่องมือให้ โอ้น่ะ
มีสองตัวเด้อสองตัวสองตัว
อู้เจ็บแห้งเจ็บแห้งเอาเลย เจ็บแห้งเจ็บแห้ง
สองตัวเด้อ
เจ็บแห้งเจ็บแห้งไอ้เรียกเขาเลย บักเสือเหลืองนั่น บักเสือเหลืองบ้านนี่เจ็บ
กำแพงเนี่ย
มา
Watch out!
นี่บักนี่เจ็บแห้ง
มีภูเขาน้ำ
เขาแล้วนี่คนมาแล้ว
ไป ไปก็ไปตัว
มาแล้วเหมือนกันนะ
เอาเลยคอยล็อกละ คอย ล็อกแล้วนะ
Enemies ahead! Help!
เอา
โอ้ มี
น็อก
ส
Watch out!
น็อกน็อก
ะมีตัวกว่านี้
เจ็บหนักแล้ว
พี่จ๋ามีตัวบนต้นไม้นี่นะ
Enemies ahead!
โอเค
ใช่ใช่
ใช่หรอมันก็บ่
ข่อยยิงเจ็บหนักแล้วนะ
ใช่แล้วก็บ่มีคน
ขาดอีกเม็ดเดียว
มองเลยอ่ะ
อยู่เทิงเนินนะ
เฮ้ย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  เดี๋ยวไม่ใช่
มันอยู่ก่อนหิน มันอยู่ก่อนหิน
Enemies ahead! Watch out!
แล้วมันเผา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบให้
เดี๋ยวชุบ
ทำไมพี่ไม่เห็นนะ ไม่อุตส่าห์มาชาร์จเขาบ่เห็นใคร <laughs> เรียนมาอย่างเต็มที่ มันอยู่โขดหินนี่บ่ข้างหน้านี่บ่
เออมา
เดี๋ยวเนียดไป
พี่จ๋าระวังข้างหลัง
เนียดไปเนียดไป
โอ้
ก็บอกอยู่ว่าเนียดไปโอ้ย
โอ้ เอา เอว เขาวงเขาวง
นี่ตัวทั้ง
เขาวง
พุ่นเด้อระวังนะ
Enemies ahead!
เขาวงเขาวงเขาวง โอ้ โอ้ บ่ได้อัดดิ
สิเล่น ใส่ละเฮา
นี่ละเล่นนี่ละ ไปชุบ ไอ้นุ่มก่อน
เต้นก่อนก็ได้จ้ะ
โอ้ หยุดหยุดหยุด
เจ็ดก่อน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
Watch out!
เออพุทธังบังตาธัม
แม่งเอ้ย
มันอยู่ต้นไม้
มังบังตาสังฆังบังตาสวยจานลังสวย
เบิดและบ่เสียหลังเบิดและบ่
เดี๋ยวไปชุบกัน
น่าจะเบิดนะ
เดี๋ยวไปชุบกันเด้อ
เบิด
วงมาอะไรเออ 30วิฝ่าชุบเด้อ
คุ้มครองเลย คุ้มครอง ทัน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 
บ่เมื่อกี้มันนอกหรือตาย
น็อกน็อก
เนี่ยยังว่าบอลเบิดได้นี่
กระสุนข่อยเบิดวะ โอ้ยกระสุนเขียวเบิดแล้ว
บ่บ่เป็นหยังบ่เอา
I'm recalling a teammate.
กับปั้นไล่ตีรถจะ
กำปั้น
เออ
จังได
เอากำปั้นดึกเอา
ดึกกระทะน้ำมันรถ
Thanks.
เนี่ย โอ้ยวงไปแล้ววงไปแล้ว
โดดเข้าวงเลยเด้อน้องนม
ไปแล้วไปแล้ว
มันมี airdrop อยู่ตรงนี้มีใครจะเอาไหม บกกล้าขยับเลยวะถามมูกันไป
เรียกแหงบก ไปเฮียนหน่อยไปเฮียนหน่อยเฮา
ขวดเบื่อเจ้าแห้ง
น่าจะมีคนเจาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย
ตายซ้ำ
ที่เด็ด
เฮ้ย
เอาชาร์จเอา
MG3 มาเอาเนี่ยมาเอาเนี่ย
โอ้ ของเขาดีของเขาดี
น้องนมมาเอา MG3 เนี่ยมา
ไปจ้ะพี่เล่นไม่เป็นป่ะ
นี่ลี่จะมาเอา MG3 นี่ไผใส่ลูกเท่านี่
เนี่ย ยังคือ GMG 3
75 นัดนะ
โอ้ เออเดี๋ยว
<laughs> อิหยังคือ MG3 วะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ ไม่มีปัญหาหรอก ระดับมือโปรอยู่แล้ว
ปูบละมือ
นั่นละเอ้ยสิบ่ชนะอีกบ่เนาะบัดน่ะ
โอ้พม่ามันคือเฮ็ดคักแต่ว่าพม่าวะ วงอย่าหนีอายเลยเด้อวงเอ้ย
วงอยู่นำเฮาบัดไปโลดเข้าไปถาโลดไป
น้องนมไปแล้วนู่น เดี๋ยวตาม
ไปไปดันดัน
น้องนมก่อนตามน้องนมก่อน ไปดูแลน้องก่อน
ดันดันดัน
ข้างบนมีเขาจ้ะพี่จ๋า
ดันดัน
ฮะ
ข้างบนมีเอ้ยข้างบนมีเขา
ฮะ
ข้างบนมีเขาชุกชุกข้างบนมีเขา
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> ข้างบนมีเขาดิ มันมีเขาเจ้าเขาแล้วแหละ
เริ่มล้วนแล้วเด้บาด
<laughs> เครื่องล้วนแล้ว
แม่น
เอ๊ะ
มีให้มันมีครับ
<gasps>
ฮึบฮึบ
มีแต่เขาอยู่บนหัวเขาแหละนะ
ไม่เป็นไร
ช่างหัวเขาเธอ ถ้าเขาจะไป <laughs>
เสด็จ
อย่าลำลีลำไหล
โอ้ยวงก็จะเป็น นายวง
วงไปอีกแล้วละเด้อ โอ้ยวงบ่เข้าข้าง
โอ้ยิงกันตรงไหนเนาะ
วงบ่เข้าข้างเสียเอา
เฮ้ยมันเล่นอยู่นอกโซนนะ
ตายวงก็มีเฮ้ย
เฮ้ยเหลือตีเดียวนั่นดิเห็นแล้ว
ฮะ เขาวงเขาวง
พี่จ๋ามิดมิด
Watch out!
ข้างหน้า
ไปเอาเลย
ไป ดัน
นั่นนี่มันปะทะกันอยู่นั่น
คนละตีตีแตกตีแตกตีแตก
สบายใจเฮา 4-3สบายใจเหลือ 4-3 เฮาฝากไปยึดวงครับไว้ให้ได้เฮา เฮ้ยมันมอนออกมาอยู่ในเมียนอ่ะมันยังบ่ออกมาเลย
จัดแล้วตายแล้วนึง
เอ้าเหลือตัวเดียวพี่จ๋าเหลือตัวเดียว
อ้า
เนี่ย
ว
ส่งคุณรีเฮียไปคุยก่อน
ผู้ได้เปิดยังโอ้
ส่งพญาลี่ไปคุยเลยเหรอ
ตกใจ
น่าจะอยู่แถวมิด
<coughs>
เดี๋ยวพญาลี่ไปคุย
แต่แค่แอมก่อนนะ
เราจะคุยอยู่ใช่ไหม เราจะคุยอยู่ใช่ไหม
เขาก่อนเดี๋ยวก่อนสิมาถ่ายในห้องน้ำเด้อี
สวัสด
แล้วก็สิเล่นอยู่ในห้องน้ำ
สวัสดีไม่เอาบางประโอน
คุยเด้อ ข้อยบ่คุย
นั่นดิมันอยู่นั่น
เขาบ่คุยให้นำเด้อหั่น
คุยเลยเนาะ
Help!
บ่
เอา
เฮ้ย
คุยบ่บาดนี้
อืมเจ็บมากเลยจ้ะพี่หลังหิน
Watch out!
มันเจ็บมันเจ็บ
โอเคโอเค
หลังหินไหนอะ
เจอกระทะข่อยแท้นั่นดิเขามาอยู่นั่นดิ
หลังหินจ้ะมันปั๊มยาอยู่มันปั๊มยา
Help!
โอ้ยคือเห็นมา
เอ้ย
Watch out! Help!
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เอาละบาน หัวแล้ว
เฮ้ยมันคือเป็นจังสัน
บ่แม่นละเด้อวะ
เฮ้ยแม่งดูถูกมันเกินไปเหรอเว้ย
หนึ่ง
เออเฮ็ดเล่นให้ก่อนล่ะ
เอายังชุบกันชุบกัน
สาม
ชุบกันชุบกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันแล่นขึ้นมาละแล่นขึ้นมาโน่นมาละหนาข่อยเด้อ
จานลังเคลียร์รถเดี๋ยวข่อยสิค้านรอมัน เดี๋ยวข่อยสิค้านรอมันเด้อเซียนลังเคลียร์เด้อ ข่อยสิค้านรอมันเอง
ยังดิ
ฮึบ ฮึบฮึบ
เอาไหมเสียลังเอาไหมโอ้
ฮึบฮึบ โอ้โห้
โอ
เจ้าก็บอกอีก โอ้จะมันสิดีใจคักว่าเขาดูถูกเขาเกินไปเว้ย
โอ้ย โอ้ยเอาให้เขามีแรงใจนำซะเอา
เออ เขาดูถูกเขาเกินไป
เออ ให้เขา
โอ้
บ่คุยกับเขาอ่ะ
ดีใจนำซะ
เออ
คุยบ่ได้เลยเขาบ่ให้คุยเลยเขาบ่ปากนำข้อยเปิดไมค์แล้วเดะนี่
อืม